ออกจากงานมาเนี่ยพี่ได้ปลูกมะม่วงไว้ในที่ของของพ่อแม่นะคะ
ครับ มะมะม่วงอะไรพี่
มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง ก็ไม่ได้คิดว่าจะขายอะไรยังไง
อืม
แต่พอเอาเข้าจริง ๆ แล้วอ่ะพอออกมาแล้วปุ๊บเฮ้ยมะม่วงเรามันงอกงามดี
ครับ
เราจะทำยังไงเราจะขายให้
จะร่วงหรือจะรอดกับสถานการณ์ราคามะม่วงตกต่ำ
ช่วงนี้นะ บอกว่ามืดเลย เพราะว่ามะม่วงออกเยอะ ออกชนกันเยอะ พอชนกันเยอะแล้วถามที่ว่าเราจะไปไหน
สี่บาทกับสองบาท น้ำดอกไม้ได้แปดบาท ถึงเวลามันร่วง ยายก็ต้องขาย
งงแล้วก็เครียดคือปัญหามะม่วงอะฮะมันเยอะมากเลยฮะคือสมาชิกกลุ่มทุกคนเนี่ยฮะก็ต้องการที่จะส่งออก
ตลาดส่งนอกเริ่มไปไม่ไหว พลิกกลยุทธ์สู่ตลาดภายใน
พี่ว่าตลาดในประเทศอ่ะยังรองรับเราได้อีกเยอะ เขามีกำลังที่จะซื้อนะคะ
สร้างโอกาสทุกช่องทางเพื่อหาทางเลือกและทางรอด
ก็หาทางออกด้วยการทำออนไลน์เพื่อช่วยสมาชิก
ถึงเวลาพิสูจน์ฝีมือผู้ประกอบการเกษตรยุคใหม่ ชวนมาดูการปรับตัวของเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงคุณภาพวังน้ำบ่อ อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก จะสู้และผ่านกับวิกฤตนี้ได้อย่างไร มะม่วงดีมีอยู่ทั่วไป ถ้ามะม่วงหวานจับใจต้องไปวังน้ำบ่อ ถือเป็นวลีฮิตติดปากของแปลงใหญ่กลุ่มผู้ปลูกมะม่วงคุณภาพบ้านวังน้ำบ่อ ที่บ่งบอกให้เห็นถึงคุณภาพมาตรฐานที่ดี ของผลผลิตมะม่วงของกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ ผู้ปลูกมะม่วงคุณภาพบ้านวังน้ำบ่อ หมู่ที่ สิบสาม ตำบลไทรย้อย อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก แต่เดิมเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงในพื้นที่บ้านวังน้ำบ่อ มักจะประสบปัญหาในด้านการผลิตที่มีต้นทุนการผลิตที่สูง ปุ๋ยยามีราคาแพง เกษตรกรใช้ปุ๋ยและสารเคมีในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชที่ไม่ถูกต้องและเหมาะสม มีปริมาณผลผลิตที่ออกสู่ท้องตลาดไม่แน่นอน คุณภาพผลผลิตมีความหลากหลายตามสภาพการดูแลรักษาและการเก็บเกี่ยว เกษตรกรมีการจำหน่ายผลผลิตในรูปแบบต่างคนต่างขาย ทำให้เกิดปัญหาการถูกกดราคาจากพ่อค้าคนกลาง ส่งผลให้เกษตรกรขายผลผลิตได้ในราคาที่ต่ำ ซึ่งเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ต่อมาในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบ นางสาวชนทิชาช่างประดิษฐ์ ประธานแปลงใหญ่มะม่วง กลุ่มมะม่วงคุณภาพวังน้ำบ่อ ได้ลาออกจากงานภาคเอกชนในกรุงเทพ กลับมายังถิ่นฐานบ้านเกิด บ้านวังน้ำบ่อ ตำบลไทรย้อย และได้เห็นถึงสภาพปัญหาในการผลิต การตลาดของเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วง ในครอบครัวของตนเอง และเพื่อนบ้านในชุมชน จึงได้มีการชักชวนเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงมารวมตัวกัน ในรูปแบบของเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วง และสมัครเข้าร่วมโครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ ของกรมส่งเสริมการเกษตร ภายใต้การส่งเสริมสนับสนุนจากสำนักงานเกษตรอำเภอเนินมะปราง สำนักงานเกษตรจังหวัดพิษณุโลก ตามนโยบายระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ของรัฐบาล โดยทางกลุ่มได้ผ่านการพิจารณารับรองการเป็นแปลงใหญ่ จากคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดพิษณุโลกให้เป็นแปลงใหญ่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในชื่อแปลงใหญ่ว่า แปลงใหญ่มะม่วงกลุ่มมะม่วงคุณภาพวังน้ำบ่อ ปัจจุบันมีสมาชิกเข้าร่วมโครงการจำนวน สี่สิบสอง ราย พื้นที่ปลูกมะม่วง เจ็ดร้อยสิบเอ็ด ไร่ แปลงใหญ่มะม่วงมะม่วงคุณภาพวังน้ำบ่อ ได้รับการส่งเสริมพัฒนาให้เกษตรกรมีการรวมกลุ่ม และบริหารจัดการร่วมกันในการผลิต และจำหน่ายผลผลิต โดยมีตลาดรองรับที่แน่นอน เพื่อให้เกษตรกรสามารถลดต้นทุนในการผลิต และมีผลผลิตต่อหน่วยเพิ่มขึ้น รวมทั้งผลผลิตมีคุณภาพได้มาตรฐาน ภายใต้การบูรณาการของหน่วยงานภาครัฐและเอกชน โดยยึดหลัก บี ซี จี Model ตลอดทั้งห่วงโซ่คุณค่า Value Chain ในส่วนของต้นทางการผลิต ได้มีการส่งเสริมการลดต้นทุนการผลิต ด้วยการใช้น้ำหมักชีวภาพ การทำปุ๋ยหมักจากเศษวัสดุเหลือใช้ในแปลงมะม่วง การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน ให้ตรงกับความต้องการของพืช การใช้สารชีวภัณฑ์ทดแทนการใช้สารเคมี การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตโดยใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมที่เหมาะสม ได้แก่ การใช้โดรนเพื่อการเกษตร เครื่องพ่นสารพลังลม เพื่อช่วยควบคุมการฉีดพ่นปุ๋ยยาในปริมาณที่เหมาะสม การติดตั้งระบบน้ำอัจฉริยะ ที่สามารถควบคุมการให้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพ และเพียงพอกับความต้องการของมะม่วง สามารถสั่งการในระยะไกลได้ ส่งเสริมการทำมาตรฐานการผลิต ให้เป็นที่ยอมรับแก่ผู้บริโภค โดยการขอรับรองการปฏิบัติการทางการเกษตรที่ดี สำหรับพืชอาหาร หรือ จี เอ พี จากกรมวิชาการเกษตร ในส่วนของกลางทาง มีการส่งเสริมแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่ม ให้แก่ผลผลิตมะม่วงที่ตกเกรด หรือไม่ได้มาตรฐาน จำหน่ายในชุมชนและในประเทศ ได้แก่ มะม่วงกวน มะม่วงแผ่น มะม่วงแช่อิ่ม น้ำมะม่วง และไวน์มะม่วง เป็นต้น ส่งเสริมพัฒนาการทำบรรจุภัณฑ์ให้มีความเหมาะสมกับการขนส่ง การสร้างแบรนด์สินค้า จัดทำฉลากสินค้าให้เกิดความน่าสนใจแก่ผู้บริโภค ส่งเสริมการทำมาตรฐาน โดยการขอรับรองการปฏิบัติที่ดีสำหรับโรงรวบรวมผักและผลไม้สด หรือ จี เอ็ม พี จากกรมวิชาการเกษตร เพื่อให้สามารถนำผลผลิตไปจำหน่ายยัง Modern Trade หรือห้างสรรพสินค้าได้ สนับสนุนการลงทะเบียนเป็นผู้ผลิตผู้ประกอบการ โอท็อป กับกรมการพัฒนาชุมชน เพื่อสร้างความเชื่อมั่นกับผู้บริโภคว่า ผลผลิตมะม่วงเป็นสินค้าดี สินค้าเด่น ของพื้นที่ชุมชนบ้านวังน้ำบ่อแห่งนี้ และในส่วนของปลายทาง ได้มีการส่งเสริมผลักดันการเชื่อมโยงตลาด ให้มีตลาดรองรับผลผลิตที่แน่นอน ด้วยการทำ เอ็ม โอ ยู กับผู้ส่งออกมะม่วงไปยังต่างประเทศ ได้แก่ บริษัทสยามเอ็กซ์ปอร์ตมาร์ทจำกัด มีการจัดทำ เอ็ม โอ ยู กับห้างสรรพสินค้า Modern Trade ได้แก่ ห้างบิ๊กซี ห้างแมคโคร ท็อปมาร์เก็ตในเครือเซ็นทรัล และกลุ่มเดอะมอลล์กรุ๊ป ส่งเสริมการทำอีคอมเมิร์ซ เพจ เฟซบุ๊ก และแอปพลิเคชัน ไลน์ ส่งเสริมให้มีระบบตรวจสอบย้อนกลับ หรือ คิว อาร์ Code เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคในเรื่องของคุณภาพและการันตี นอกจากนี้ยังได้มีการส่งเสริมการทำสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ จี ไอ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองพิษณุโลก กับกรมทรัพย์สินทางปัญญา ซึ่ง จี ไอ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองพิษณุโลก มีอัตลักษณ์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร กล่าวคือ มีลักษณะทรงผลที่รียาว เปลือกสีเหลืองนวลสวยงาม เนื้อสีเข้ม ไม่มีเสี้ยน รสชาติหอมหวาน มีกลิ่นหอม และมีเมล็ดลีบบาง จากผลการดำเนินงานมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองวังน้ำบ่อร่วมใจแก้จน ภายใต้การบูรณางานของหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน โดยยึดหลัก บี ซี จี Model ตลอดทั้งห่วงโซ่คุณค่า Value Chain ทำให้เกิดผลลัพธ์ที่เป็นผลการแก้ไขปัญหาความยากจนในมิติด้านการเงิน ให้กับกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่มะม่วงกลุ่มมะม่วงคุณภาพวังน้ำบ่อ ให้ได้มีรายได้เพิ่มขึ้นถึง สองจุดสอง เท่า ซึ่งจากเดิมเคยมีรายได้เฉลี่ยจากการขายผลผลิตมะม่วงอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อไร่ เพิ่มขึ้นเป็น หกหมื่นสองร้อยหกสิบ บาทต่อไร่ นอกจากนี้ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นยังส่งผลดีต่อชุมชนในมิติอื่นๆดังนี้ มิติด้านสุขภาพ เกษตรกรและคนในชุมชนมีสุขภาพที่ดีจากการลดใช้สารเคมีในการเพาะปลูก มีการผลิตพืชที่ปลอดภัยทั้งตัวเกษตรกร ผู้ผลิต และผู้บริโภค ส่งผลให้อัตราการเจ็บป่วยลดลง มิติด้านคุณภาพชีวิตและความมั่นคงในอาชีพ เกษตรกรมีอาชีพมีรายได้เพียงพอที่จะใช้จ่ายดำรงชีวิตประจำวันในครอบครัว สามารถอยู่อาศัยทำกินในชุมชนได้โดยไม่ต้องย้ายถิ่นฐานไปทำมาหากินที่อื่น และผลดีในมิติด้านสิ่งแวดล้อม การผลิตมะม่วงของกลุ่มมะม่วงคุณภาพบ้านวังน้ำบ่อ ได้มีกิจกรรมการผลิตที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมองค์รวม ทั้งระบบภายใต้หลัก บี ซี จี Model อันประกอบไปด้วยเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว เรียกได้ว่าการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วมประเภทร่วมใจแก้จนในพื้นที่บ้านวังน้ำบ่อนี้ สามารถแก้ไขปัญหาความยากจนของคนในชุมชนให้ดีขึ้นได้ในทุกมิติอย่างแท้จริง